สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถ SUV ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ 2.0e VTEC เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2003 ค่ะ ท็อปสุดนะคะ รหัสตัวถัง 588 ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดาวน์ 30,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 5,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีได้ตัวท็อปด้วยค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อได้ภายในสีเบจด้วยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะแอร์แบ็กก็เป็นแอร์แบ็กคู่ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Honda CR-V 2.0e VTEC เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ปี 2003 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ